ฮัลโหลก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแผนการเล่น เป็นฟูลทีมชาติไทยนะครับ +1นะฮะ ก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้อยากจะทำหรอกครับ แต่เล่นไปเล่นมามันก็สนุกเลยครับ แต่ว่ามันก็ข้อเสียค่อนข้างจะเยอะหน่อยฮะ ประมาณว่า เหนื่อยเร็วครับ แล้วก็สู้นักเตะ ที่เป็นแบบ ตัวหลักๆเนี่ยประมาณนี้ไม่ได้อะฮะ ที่เจอทีมอื่นนะครับ ก็นักเตะไทยก็ค่อนข้างตัวเล็กนะครับ นี่ก็เป็นแผนการเล่นนะฮะ อันนี้ผมคิดเองนะครับ เป็นแผนการเล่นสไตล์ของผมเองนะฮะ ไม่ได้แบบเลียนแบบแผนทีมชาติไทยปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แผนที่ผมจะใช้ ก็ลูกศรก็ตามนี้ครับผม ก็เป็นหลัง 5 ตัวนะครับ ก็เน้นรับหน่อยแล้วกัน เพราะนักเตะไทยแต่ละคนเขา ลงต่ำเหลือเกิน เอ้ยไม่ใช่ลงต่ำแบบว่าไม่ค่อยลงกันนะฮะ ก็ เทคนิคที่ผมจะใช้ก็ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็บทบาทแต่ละคนนะครับ อุ้มครับ อุ้มธีราทรเป็นกัปตันทีมนะฮะ
Okay.
แล้วก็ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปลุยแรงกันดีกว่าฮะสักตา ไหนๆก็ นะ เอาแรงเลยแล้วกัน แรงผมก็ทองแดงเองนะ จะตกแล้วด้วยเนี่ย ก็เล่นสดๆเลยฮะ จะได้รู้ว่ามันเล่นยากแค่ไหนทีมไทย ที่มันยากเพราะอาจจะเป็นเวล9มั้งครับเนี่ย เวล9ทุกตัวครับ ยังไม่ตัน ก็ไปลุยเลยครับ โอ้โห ตัวอย่างเล็ก ก็เดี๋ยวตัดมาที่นี่เลยนะฮะ โอ้ยโอ้ยลืมปรับแผน โอ้โห แหลกจัง โอ้โห มาถึงก็จะโดนแล้ว ผมลองเล่นมาสักพักนะฮะ กวินเนี่ยแบบว่า ไม่บินเลย โดนง่ายมาก โอ้โห กระตุกมากเลยครับ
No.
โอ้โห ปิงผม200อ่ะ อะไรวะ เซ็งมาก โอ้ ทำไมปิงเยอะอย่างนี้อ่ะ โอ้ยโอ้ยไม่โดนเลย ไปธีรทรส่งมา ชะปุยยังไงส่งไป ชนะทิพย์มาแล้ว หลอกไปหนึ่งที โอ้โห โหต่อบอลได้สวยมากครับผม โอ้ยลูกนี้สวยงามมาก ก็ไปเลยต่อครับ ไปเลยชะปุย มีใครไหมมีใครไหมเปิดไป โอ้โหสวยงามมาก โอ้ย อะไรวะไม่เข้าอีก ลูกเมื่อกี้ไม่เข้าได้ไงนะ ไปธนาบูลส่งไปชะปุยยังไงหาช่องหาช่องเจอแล้วส่งไปให้อดิศักดิ์โอ้ย อดิศักดิ์ส่งไปชะปุยชะปุยชะปุยหาจังหวะหาจังหวะหลอกได้ ยิงเลยแล้วกัน โอ้โหเกือบไปครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดโดทำไมโด เฮ้ย โอ้โหเกือบโดน เน็ตผมก็30 เมกมั้งฮะ ทำไมมันกระตุกก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหสวยมากเกิกฤทธิ์ ไปอดิศักดิ์ ชนะทิพย์หาช่องอดิศักดิ์ต่อโอ้ยไม่ทันแล้ว ยังได้อยู่ยิงเลย อือหือ ก็พูดมากไปขออภัยนะฮะ ก็แมตช์นี้ก็น่าจะชนะแล้วครับ จากเวลาที่เหลือ สวยงามครับผมก็ชนะไปนะฮะ 1-0 ก็ ประมาณนี้ครับผม ใครชอบก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับแผนนี้ แต่ก็ยังไม่ตกชั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวสักอีกสักตาดีกว่าครับ เอาละฮะก็มาแล้วครับ หลังจากที่เมื่อกี้ก็ยังไม่ตกชั้นนะครับ กลับมาแล้ว เหมือนเดิมโหครั้งนี้ฟีดหลายคนเลย นี่ครับลูกศรครับผม ให้ดูอีกทีครับ ใครจะนำไปใช้กับ ทีมปัจจุบันก็ได้นะครับผม โอ้โห ทีมชาติไทยเจอกับอะไรเนี่ย เบอร์เบส ถ่ายไว้ก่อน โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย สู้ๆครับผม ก็มาแล้วครับ แมตช์นี้ค่อนข้าง ถ้าจะยาก โอ้โห ฟูลทีมชาติบวกหนึ่ง เจอฟูลเวอร์เบสกับตำนาน พระเจ้าช่วย กวินสุดยอด ดูทรงแล้วรอดยากครับผม โอ้โห ทำใจไว้แหละ แต่ไม่รู้จะโดนกี่ศูนย์ เฮ้ย อย่า โอ้ย โอ้โห เกือบ อย่าเพิ่งโดน ใจเย็น กระตุกทำไม อย่ากระตุกสิ โห ตอนนี้แย่แล้วฮะ โดนบุก ยับเลย ไอ้สัตว์ นั่นแหละ ไม่ได้อีก เนี่ยครับ ผมเสียวมากเลยลูกเตะมุมเนี่ย เขาบอกผมโกงอะไรวะ นี่ผมเวล9บวก1หมดเลย ผมโกงเหรอเนี่ย ทันไหม เกิกฤทธิ์ เกิกฤทธิ์ โอ้โห ก็ครึ่งแรกก็ยังรอดนะฮะ มาฮะ ครึ่งนี้ นักเตะไทยผมก็แรงเริ่มหมดแล้ว ผมขอตั้งรับเลยละกัน เทคนิค รอสวนอย่างเดียวแล้ว สวยงาม โอ้ย ทันไหมเนี่ย สวยตรงไหน ไป เปิดมา โอ้ย โล่งโล่ง โล่งแล้ว โล่งแล้ว เกิกฤทธิ์ยังไง โอ้ย สวยงามมาก เข้าไปแล้ว สุดยอดครับผม สวยงามมากครับ แหม เขาบอกผมโกงอะไรวะ แรงจะหมดแล้วเนี่ย จาน แน่แน่แน่ นั่นแหละ ไม่ล้ำหน้า สวยงาม สุดยอดครับผม ยังรอชับปุย ลูกนี้ยังรอ ขอรีเพลย์อีกทีครับผม เต็มเต็มตีน สุดยอดครับ โอ้โห กวินเกือบไปแล้วนะครับ นั่นไง ผมว่าแล้วจนได้เนี่ย ที่ผมบอกเลยลูกมงเนี่ย ก็ขออภัย เจ้าของทีม WorldBest ด้วยนะครับผม ก็ ชนะทั้ง2แมตช์นะฮะ โคตรฟุกเลย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ใครสนใจก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับผม ทั้งแผนการเล่นแล้วก็เทคนิคนะฮะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม กับฟูลทีมชาติไทย อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ